กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับที่ช่องคณะ Channel ก็ห่างหายกันไป เกือบเดือนนะครับ เดือนหนึ่งมั้ยที่ผมไม่ได้ทำคลิปเนี่ย ก็วันนี้นะครับมีอัปเดตของ Pet Simulator เนาะ เป็นอัปเดตสุดท้ายแล้วบ้างเนี่ยของเกมเนี้ย คือเกมมันจะตายแล้วครับทุกคน คือเกมมันแบบ ไม่รู้ดิคือ มันจะปิดตัวแล้วอะเข้าใจไหมคือมันจะไปสร้างเกมใหม่แล้ว ตอนนี้เขาน่ากำลังสร้างอยู่มั้ง อืม ยังไม่เห็นยังไม่ค่อยเห็นข่าวแล้วกับเกมใหม่ของเพสตันอืม อ่าเดี๋ยวเรามาดูอัปเดตเลยแล้วกันนะครับ อัปเดตนะครับก็จะมีนะครับในส่วนของอีเวนต์เข้ามาใหม่ก็คือ Hell Rock นะครับ ก็คือ Limited เนาะ จะมี Hell Rock นะครับ เข้ามาใหม่ก็คือเป็นไม่ใช่ Hell Rock ดิเป็น Rock เป็น Huge Rock เลยนะครับ Huge Happy Rock Event นะครับ มีโอกาส ที่จะเปิดมันได้นะครับ ทุกทุกอ่าตู้เลยเนาะเนี่ยตรงนี้เปิดได้หมดเลยนะครับมีโอกาสเปิดได้เนาะ แล้วก็ limited เท่านั้นนะครับหนึ่งล้านตัวเท่านั้นนะครับ อืม เนาะ อะไรอะ combine สิบ อ่า in in the Evo Machine for Huge Rock อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคืออะไร Huge Rock เหรอ คือ Huge Rock สามารถแตกมาเป็นพวกนี้ได้สิบตัว เดี๋ยวรอดูกัน ใช่ไหม มันไม่เกี่ยว อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ามันหมายถึงอะไรนะครับ อืม มันมีตู้แบบตู้รวม Huge Rock หมายถึงอะไรเหมือนกัน ตู้รวม Huge Rock คืออะไรผมยังไม่รู้เลย อืม โอเค เดี๋ยว ก็คืออัปเดตนะครับง่ายๆก็คืออัปเดต Huge Rock มาเนาะ ซึ่ง Hell Rock ก็คือมันจะเป็นตัวเหมือน Huge Hell Rock เลยแต่ว่าแค่เป็นแค่เปลี่ยนใหม่ limited หนึ่งล้านตัวเท่านั้นนะ อืม ตอนนี้มีกี่ตัวแล้วในโลก เดี๋ยวขอดูก่อน เดี๋ยว อันนี้ฮิวยังไม่ขึ้นรอดูก่อน ชิว ไม่ขึ้นฮิว what the heck โอเค มา Huge Rock Huge Happy Huge Happy Rock นะครับ ตอนนี้หนึ่งแสนตัวเนาะ อืม โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิด ผมจะเปิดให้ได้แล้วกันนะ อืม ในคลิปนี้เดี๋ยวผมจะเปิดดู ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะทุกคน เดี๋ยวก็เดี๋ยวรอเปิดไปเรื่อยๆแหละเผื่อได้ อืม เดี๋ยวเปิดลองดู เดี๋ยวผมจะลองเปิดสักชั่วโมงหนึ่ง ชั่วโมงครึ่ง อืม ว่าจะได้หรือเปล่า เดี๋ยวรอดูนะครับ ว่าจะได้ฮิวหรือเปล่านะครับ จะได้ฮิวหรือเปล่า ผมก็อยากได้เหมือนกันนะฮิว มันโอกาสออกเท่าไหร่อ่ะ ไม่รู้เหมือนกัน แต่อยากให้มันออกในคลิป เพราะว่า อืม ไม่เคยออกในคลิปเลย สัตว์ยักษ์เนี่ย เคยสุ่มนะแต่มาไม่ออกเลย โอ้ ผมเปิดประมาณสี่สิบนาทีแล้วครับ มัน อ่า คือตอนนี้ยังไม่ออกเลยนะ สำหรับฮิวเนี่ย ไม่รู้ว่าออกยากไปไหนเหมือนกัน เพราะว่าเปิด อันที่ผมเปิดนานแล้วแหละ อืม เปิดสี่สิบนาทีอะ สี่สิบห้าสิบนาทีแล้วเนี่ย อืม ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ หลักๆอัปเดตก็คือมีฮิวนะครับ มาใหม่ แค่นี้อ่ะ มีอีเวนต์ฮิวเฮลล็อกนะครับ Limited Time เนาะ หนึ่งล้านตัวเท่านั้นเนาะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมไลค์ อย่าลืม sub เนาะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย เจอกัน นะครับ ฮิวเฮลล็อกก็จะหน้าตาแบบนี้เนาะ นี่ ให้ดูตัวอย่างนะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับ ผมจะพยายามเปิดให้ได้หลายๆตัวนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเกมใหม่ก็จะออกแล้วเนาะ ก็โอเคนะครับ ก็จากคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ เจอกัน คลิปอาจจะสั้นนิดนึงนะ เพราะว่า อัปเดตมันไม่มีอะไรมากเนาะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ คลิปต่อไป คลิปใหม่มาพรุ่งนี้นะครับ อืม เจอกันนะครับ บ๊ายบาย See you.